กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกแล้วค่ะวันนี้ วันนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มาขอแนวทางปี่เซียะแม่น้ำหนึ่งนะคะ ขอเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ ห้า เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ มาขอพรปี่เซียะเนาะ สาวออนก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะคะ ขอพรจากปี่เซียะ ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามา มีโชคมีลาภไปกับสาวออนนะคะ ขอให้เลขธูปวันนี้ออกผลหวยลาวนะคะ สาวออนได้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเนาะ ขอกับปี่เซียะ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ สาวโอนก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ สำหรับคลิปนี้ สาวโอนก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบหรือว่า เอ่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่น้องย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ สาวโอนก็ไม่ได้จุดนะคะ เว้นมาหนึ่งงวด เพราะว่า เอ่อสาวโอนจุดแล้ว เอ่อไม่มานะคะ สาวโอนก็เลยลองหยุดไว้ก่อน เอ่องวดนี้เริ่มใหม่นะคะ พี่น้องเริ่มใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าแนวทางที่เราขอกับปี่เซียะแม่น้ำหนึ่งนะคะ วันนี้จะเป็นตัวไหนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวออนด้วยนะคะ ตัวเลขมาแล้วพี่น้อง สำหรับผลหวยลาวงวดเมื่อกี้นี่นะคะ สาวโอนก็ให้รูดห้าไปนะคะพี่น้อง เด้งห้าสองแล้วก็ห้าเก้าเนาะพี่น้องยินดีด้วยเด้อสำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะ สำหรับแนวทางวันนี้ก็มาขอกับเอ่อปี่เซียะนะคะ จุดธูปขอพรจากปี่เซียะแม่น้ำหนึ่งเนาะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี เข้ามาแล้วใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวโอนด้วยนะคะพี่น้อง ตัวเลขมาแล้วพี่น้องตัวเลขมาแล้วเนาะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปสาวโอนจะสรุปให้ฟังนะคะว่า เป็นตัวไหนเนาะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใด เอ่อเห็นไม่ชัดเนาะ สาวโอนก็ได้ขอพรจากปี่เซียะไปแล้วนะคะพี่น้อง ตัวแรกมาแล้วพี่น้องตัวแรกมาแล้วเนาะ ให้เพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องสำหรับผู้ที่ ชื่นชอบตัวเลขนะคะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ พักหนึ่งงวดนะคะจุดใหม่งวดนี้ลองจุดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอโชคขอลาภกับปี่เซียะ แนวทางก็มีหลุดมีเข้านะคะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ตัวแรกมาเต็มๆแล้วเนาะพี่น้องเห็นกันอยู่เนาะเนาะเห็นกันอยู่เนาะพี่น้อง อ้าวตัวแรกมาแล้ว รอดูตัวที่สองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวรอชมตัวที่สองไปพร้อมๆกันเลยนะคะพี่น้อง ชัดมากเลยพี่น้องชัดมากเลยตัวแรก เดี๋ยวดูตัวที่สองจะชัดไหม ขึ้นเดือนใหม่แล้วสาวออนก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะได้เข้ามาชมคลิปนี้ฟังคลิปนี้นะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ สำหรับเดือนสิงหาคมนี้ เฮงเฮงรวยรวยค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่หรือ เอฟ ซี เก่านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่น้อง ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ แนวทางก็ที่ให้ไปก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้อง ให้เพื่อเป็นแนวทางเนาะสำหรับเอ่อ แนวทางที่สาวโอนได้ให้ไปนะคะก็จะมีฮานอยนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยแล้วก็รัฐบาลลาวนะคะหวยลาวพัฒนาเนาะถ้าใครชื่นชอบ เอ่อรัฐไหนก็ไปเอ่อติดตามได้นะคะพี่น้องลงให้ทุกๆวันนะคะแนวทาง ให้เพื่อเป็นแนวทางอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวก็ได้มาจากสูตรการคำนวณนะคะอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะเป็นเรื่องปกตินะคะ เดี๋ยวรอชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้องตัวที่สองเนาะตัวที่สองรู้สึกว่าจะมาแล้วนะคะ ตัวที่สองจะชัดหรือเปล่าเนาะพี่น้อง อืมน่าจะชัดแล้วแหละพี่น้องตัวที่สองเนาะเห็นกันอยู่เนาะพี่น้องเดี๋ยวท้ายๆคลิปสาวโอนจะสรุปให้นะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ เอ่อบางท่านก็อาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สามกันต่อเลยค่ะว่าจะเป็นเอ่อตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สามกันนะคะพี่น้อง ตัวที่สามจะเป็นตัวไหนเนาะ แต่ถ้าใครชอบรูดนะคะ ก็ไปดูได้นะคะ แนวทางที่สาวออนได้ลงให้เนาะ ลาวพัฒนาแนวทางหวยลาว พัฒนานะคะ ใครชอบรูปก็สามารถไป เอ่อดูได้นะคะพี่น้อง สายรูดสายวิ่งเนาะ ตัวที่สามโผล่นิดๆแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวรอชมไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวท้ายคลิป จะสรุปให้นะคะ ตัวที่สามเริ่มมาแล้วพี่น้อง น่าจะเป็นตัวที่สาวออนคิดไว้นะคะ ตัวที่สาม ตัวที่สามกำลังมาค่ะพี่น้อง น่าจะเป็นเลขที่สาวออนคิดไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้อง สำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ นำเสนอแนวทางตัวเลข แนวทางเสี่ยงโชคเนาะพี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อ่า ธูปใกล้จะหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสาวโอนจะสรุปให้นะคะ เผื่อใครมองไม่ชัดเนาะ ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ น่าจะเป็นเลขสามนะคะพี่น้องตัวสุดท้ายเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวโอนจะสรุปให้นะคะสำหรับเอ่อพี่ๆท่านใดที่ยังเอ่ออาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะเดี๋ยวสรุปให้เนาะ สำหรับแนวทางที่สาวโอนได้ขอไปจุดธูปขอพรปี่เซียะในวันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่มองไม่เห็นเนาะ สองศูนย์สาม สามศูนย์สองนะคะพี่น้องให้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องกันลืมแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะได้พอขอพรกับปี่เซียะไปได้ตัวนี้นะคะพี่น้อง เอ่อสำหรับใครชื่นชอบการเสี่ยงดวงเนาะก็ ไม่สนับสนุนการพนันนะคะพี่น้องให้เพื่อ เอ่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวโอนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามาชม มีโชคมีลาภมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ